กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับผมที่รับชมคลิปของช่อง Action Major อยู่ณขณะนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาทุกๆท่านนะครับมาชมความสวยงามของ พระธาตุทันใจเทิดไท้องค์ราชันนะครับที่บ้านห้างต่ำนะครับผม ซึ่งก็เป็นพระเจดีย์ที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่นะครับอยู่บนยอดดอยเหมือนกันนะครับ มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม สภาพอากาศวันนี้ก็ อืมครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเหมือนที่เห็นด้านหลังเรานี้เลยนะครับ ระหว่างทางมาก็มีฝนตกปล่อยๆนะสาวน้อยนะอย่าเข้ากล้องสาวน้อยมา
ใช่แล้ว
อยู่ทางนี้สาวน้อยอยู่ทางนี้
มาละ
<laughs> นะครับวันนี้ท่านพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ไหน เที่ยวที่
วัด
พระธาตุทันใจนะครับชื่อว่าพระธาตุทันใจเทิดไท้องค์ราชันไม่ใช่วัดนะครับผม ก็ใกล้วันเข้าพรรษาแล้วนะครับผมก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับ พระธาตุอะไรบ้างนะครับผมเพื่อทำให้จิตใจสดใสนะครับนะ และพระธาตุ เทิดไท้องค์ราชันนะครับก็อยู่ด้านหน้าเรานี่แล้วนะครับไปชมกันเลยครับผมไป ก็เริ่มต้นก็โอ้โหเราจะเห็น บันไดทางขึ้นเป็น พญานาคสวยสดงดงามนะครับผม ด้านบนก็มีศาลานะครับ พระธาตุที่ว่าก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับคือตรงนี้เลยนะครับ ป่าสาวน้อย เรา พาท่านผู้ชม เดินอ่า เดินเที่ยวหน่อยปะ
ตามมาเลยค่ะ
อ่าตามไปเลยไป นี่ครับ คลิปนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วครับที่ผมมา เที่ยวที่พระธาตุเทิดไทยอ่าเจดีเจดีนะครับเขาเรียกว่าเจดีเขาไม่ได้เรียกว่าพระธาตุ เจดีเทิดไทยองค์ราชันนะครับผม เขาเรียกว่าเจดีนะครับขอไปท่านผู้ชมโอ้ยเนี่ยพญานาคเป็นสวยสดงดงามจังเลยเนาะ มารอบที่แล้วเขากำลังกำลังสร้างนะครับ สร้างยังไม่เสร็จดีนะครับก็เพิ่งปีที่แล้วนี่เองนะครับเป็นพระธาตุใหม่นะครับไม่ใช่พระธาตุเก่าแก่อะไรนะครับ แต่ว่ามีความสวยงามเนาะ เพราะว่าพญานาคเป็นโอ้โหเนี่ยงาม นะครับไปะท่านผู้ชม โอ้โห พญานาคตัวใหญ่ตัวหลวงเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยศาลาปิตาพารวยอุ้ยนี่ ศาลาปิตาพารวยน้องนี่ เห็นไหม เออป้าพาท่านผู้ชมเข้าไปดูป่ะ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นพระธาตุเนี่ย มีพระพุทธรูปสององค์ เรียงกันเนี่ยครับ สวยสดงดงามเลยด้านหลังอ่ะหันไปด้านหลังอีกทีโอ้ยวิวงามแล้วน้อง เห็นไหมเรามาครั้งก่อนวิวยังไม่สวยขนาดนี้นะน้อง เนี่ย นี่หมู่บ้านห้างต่ำทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยอำเภอแม่อายนะครับเนี่ย เพราะว่าฤดูนี้มันฝนตกนะฮะทำให้หมอกควันฝุ่นควัน พี เอ็ม อะไรก็ไม่มีนะครับ ทัศนียภาพการมองเห็นก็ชัดเจนนะครับผม จิตใจ สดชื่นแจ่มใสเนาะสาวน้อยเนาะ เมื่อได้มาเที่ยวเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับวานะครับ ไปนำนำนำท่านผู้ชมไปเที่ยวหน่อยสิ ตรงนี้เป็นศาลาปิตาพาโลยพระนะ
ไป
<laughs> เนี่ยปิตาพาโลยอันนี้ ดูหัวพญานาคอะไรดิ
โอ้เก็ตพญานาครุด
เกศพญานาคหลุด
นั่น
สาวน้อยสังเกต
นั่น
อ๋อมัน
นั่นก็รุดนั่นก็รุด
ชำรุดทรุดโทรมนะฮะ ไปตามกาลเวลาแล้วเนาะนี่ นี่ครับหัวพญานาค โอ้ งามเนาะคนสร้างนี่มันมีฝีมือจริงนะครับเนี่ย เนี่ยถ้ามองไปด้านหลังก็โอ้โหอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย วิวสวยขนาดเลยนะครับเนี่ย นี่จะถ่ายให้ดูช้าๆนะครับ เพราะว่ามาครั้งก่อนไม่ได้ถ่ายดีนะครับเขามีงานพิธีอะไรก็ไม่รู้ น่าจะทำบุญนะเนาะ ศาลาปิดตาพาโลยครับ โอ้นี่เป็น คาถาบูชาท้าววิรุณปักโขนาคราชโอ้ พญานาคพญานาคองค์นี้เขาเรียกว่าท้าววิรูปัก โขนาคราชน้อง
นั่นน่ะ
เอาถอยหลังออกมาหน่อยครับขี้เกียจใช้เลนส์วายครับ เลนส์วายภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับอันนี้ใช้เลนส์ปกตินะภาพมันชัดแต่ว่ามันไม่เข้ากรอบนะครับต้องอาศัยถอยหลังเอา นี่ นี่ มาถึงนี่เลยเนี่ยเนาะหางเปิ้ลนี่
อืม
นี่ครับ
ปุ่น
จนสุดไหน
ปุ่นหางปุ่นอยู่ปุ่น
จนสุดโน่นเลยเนาะ
เจ้า
โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูปิตาพารวยว่าตั้งสามทีแล้วนะครับนี่ นี่ก็อะไรเนี่ย ศรัทธาอ๋อเป็นชื่อคนสร้างนะครับ สร้างถวายเมื่อยี่สิบสองกุมภาพันธ์ปีสองห้าห้าสามแล้วนะ แต่ปีที่แล้วเรามาก็ยังสร้างอยู่เนาะ
เฮ้ยมีระฆังน้อยตัว
ครับ สาวน้อยจะรีวิวอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูครับระฆังน้อย มันรีวิวอะไร
ระฆังน้อยเนี่ยระฆังใหญ่
เอาไปไหว้พระกันไป ศาลาปิตาพารวยครับผม รีวิวระฆังน้อยนะครับ อืม นะครับมีพระรูปพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้หนึ่งองค์นะ นะครับ บรรยากาศเงียบสงบเว้ยทำไมไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่เลยสาวน้อย เออ เนี่ยครับศาลา หันมาทางนี้ก็วิวสวยงามจังเลยเนาะ
ตีของ ตรงตรงตรง
เอามาไม่ต้องตี <laughs> มัน เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเสียงดังนะครับ
อ่ะครบละ
ครบแล้วเหรอเอาปะ
สามครั้ง
พาไปดูพระธาตุดีกว่านะครับ วนไปเวียนมาเดินวนไปเวียนมาแถวนี้แหละ ปะพาท่านผู้ชมไปดูพระธาตุหน่อย
เข้าตรงไหนข้างหน้านะ
เข้าทางนี้แหละน้อง ทางนี้แหละทางนี้แหละ เอ้ากะว่าจะไม่ใช้เลนส์วายละ ต้องใช้แล้วครับตอนนี้มันภาพมันไม่เข้ากรอบละ นี่อุ้ยพระขาวองค์ใหญ่เลย พระธาตุก็ใหญ่สูงสูงใหญ่ครับ แต่ว่ามันเป็นเลนส์วายนะตอนนี้มันเลยดูเหมือนเล็กนะครับ จะถ่ายไปด้านซ้ายก็สวยจะถ่ายไปด้านขวาก็ สวยครับผม เดินวนหนึ่งรอบมาเดินวนพระธาตุหนึ่งรอบตรงนี้ก็วิวอีก ตรงนี้ก็ พระพุทธรูปนะครับ นี่ มีพระพุทธรูปล้อมทั้งสี่ด้านเลยนะครับ สำหรับ เจดีย์เจดีย์เอาเรียกผิดมากี่รอบแล้วนะเรียกพระธาตุอยู่นั่นนะ <laughs> เขาเรียกเจดีย์นะครับเจดีย์เทิดไท้องค์ราชันนะฮะนี่
แล้วล่ะ มารอบแล้ว
สมัยก่อนเขาที่เขากำลังสร้างคือ อะไรเขาเรียกว่าอะไร เขากำลังหล่อองค์พระด้านด้านโน้นเนาะ เอา
ทั้งสี่ด้านเลย
อะไรอ่ะเขียนป้ายติดด้านหน้าว่าเจดีย์ เขียนตรงนี้ว่าคำไหว้พระธาตุสรุปพระธาตุหรือเจดีย์ <laughs> เอามาโอ้ยมีสกายวอล์กเล็กๆให้เดินเล่นป่ะหนูรีวิวตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับ
เจดีย์พระธาตุเหมือนกันนะ
รีวิวตรงนี้ก่อนนะครับ
สกายล็อกน้อยๆ
สมหวังทันใจชัยมงคลนะครับ ตีลังกาหน่อย
เดินได้
ม้วนหน้าไป
เดินได้อยู่เนี่ย
ม้วนหน้าไปน้องม้วนหน้าไป
ไม่เอา
โอ้ไม่เอานะครับสาวน้อยบอกไม่เอานะครับ
ตกเกีย
มีสกายวอล์กเล็กๆให้เดินเล่นด้วยสมหวังทันใจชายมงคลนะครับ นี่
เล็กๆน้อยๆ
บรรยากาศเงียบสงบมากๆนะครับไม่มีพระสักรูปเลย
ใช่แล้ว
นี่แหละบันไดพญานาคที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ บวกกับวิว วิววิววิว โอ้ ฝั่งโน้นก็น่าจะท่าตอนนะครับ จริงไหมหนูท่าตอนนะโอ้อยู่นู่นเห็นพระเจดีย์ของวัดท่าตอนอยู่เลย เนี่ยครับเห็นเจดีย์ของวัดท่าตอนอยู่เลยเห็นไหมท่านผู้ชม เห็นไหมกล้องนี้มันซูมได้ไม่ชัดเจนนะครับ เออ เนี่ยแหละเดี๋ยวผมค่อยไปวงเล็บแดงๆให้ดูอีกที นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะ อ่ะกลับมาที่เดิมนะครับ เป็นไงท่านผู้ชมวิวสวยไหมสวยนะครับ
สวยมากๆ
อ่า คือ ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเนาะสาวน้อยเนาะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าวันนี้วันที่เอ่อ
ยี่สิบ
ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า
เก้า
วันหยุดของใครหลายๆคนนะครับรวมถึงวันหยุดของเราด้วยนะครับ แต่เราก็ หยุดก็อยู่บ้านเนาะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนครับ พระธาตุ เออเจดีย์เทิดไท้องค์ราชันเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานะครับ
ใกล้บ้าน
อำเภอแม่อายกับอำเภอฝางก็ไม่ได้อยู่ไกลกันสักเท่าไหร่นะครับประมาณยี่สิบถึงสามสิบกิโลนะฮะ นะครับ งามเนาะอยู่บนถนนมองขึ้นมาก็สวยนะครับตรงนี้ เห็นนะฮะเห็น เพราะว่ามันมีถนนด้านล่างอยู่นะฮะ ถนนสายหลักมันก็จะมีอยู่ตรง ตรงนั้นนี่เองตรงนี้นี่เองปลายนิ้วชี้นี่เลยเนาะนั่นแหละคือถนนนะฮะเห็นรถเห็นไหม รถผ่านไปผ่านมานะเห็นไหมท่านผู้ชม นะครับ เราอยู่จากถนนมองขึ้นมาก็สวยนะครับ อยากแนะนำให้มาเที่ยวนะครับบ้านห้างต่ำ ซอยห้าเข้าทางซอยห้านะครับมีป้ายบอกอยู่ นะครับ แนะนำให้มาเที่ยวมาชมบรรยากาศนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของวัดอะไรนะครับน่าจะวัดชัยมงคลแน่ๆเลยเนาะน้องเนาะ
ใช่แล้ว
เนี่ยครับ เอามา สาวน้อยเดี๋ยวเราเดินไปด้านหลังอีกทีป่ะ พาท่านผู้ชมไปดูด้านหลังอีกทีนะครับ
ต้องเดินรอบ
เดินให้มันรอบๆนะครับ มัวไหม เปลี่ยนเป็นเลนส์วายแล้วมัวไหมมัวครับเพราะว่าเลนส์วายมันได้แค่ห้าล้านพิกเซลนะครับ
ได้ก่อน
ถ้าเป็นเลนส์หลักมันจะห้าสิบล้านพิกเซลนะครับ
อ๋อตรงวัดธาตุมีประจำวันเกิดเลย
ตรงไหนล่ะรีวิวพระธาตุหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีแพะมีลิงมีอย่างเงี้ย มีม้า
โอ้นี่เป็นธาตุประจำวันเกิดของแต่ละปีจริงไหม
นั่นแหละ แต่ละคนแต่ละปี
ครับ
นี่เหรอ มีไก่
เอาเดินวนพระธาตุนะครับเดินมาเดินวนมาทางขวานะครับ
มีไก่มีหมูมีหมา
เออ นะครับ เนี่ย พระธาตุเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ พระธาตุเจดีย์อันเดียวกันนั่นแหละอ่ะ
เดียวกันนั่นแหละ
<laughs> ตอนนั้นเขาเขาน่าจะรอพระพุทธรูปองค์นี้
อืม
องค์ด้านด้านเนี่ยทิศอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
มี
เพราะว่าตอนเรามาพระพุทธรูปยัง ยังหล่อไม่ครบนะครับ
มีสี่ทิศ
มีสี่ทิศนะฮะ
นี่เหรอ อันนี้ก็มีหนู มีวัว
เกิดปีอะไรอ่ะ
อืม
น้องเกิดปีอะไร
ปีอะไรอะ ปีหมูปะ
ไอ้ปีมาเสงอ่ะ
มาเสียงอยู่ข้างหน้า
อืม เอา
ปีหมู
น้องเกิดปีหมูปีกุล
ไปละปีกุล
มาทางนี้มา พอละพอละ
เฮ้ยพาดูนี่กันอะ ประจำมันเกิดอะ
เมื่อกี้เราเดินมาจากทางนั้นละ
ไปละ
รีวิวครบละเรามารีวิวทางนี้ต่อนะฮะ นี่เป็นศาลาอะไร ไม่มีคนเลย
อืม
ไม่มีคนเลยเราก็จะไม่ยุ่งนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูป มีอะไรครับพระพุทธรูปเอง อ่า โอเคโอเคโอ้ตรงนี้มีป้ายประวัติความเป็นมาน้องมา เออเราเดินขึ้นมาเรายังไม่ได้อ่านป้ายเลย นี่ครับประวัติความเป็นมาเออเขาอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ย โอ้นี่ประวัติความเป็นมาของพระเจดีย์เทิดไท้องค์ราชันนะครับนี่อ่าเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เขาบอกว่าพระเจดีย์นะครับ แต่เมื่อกี้ พระธาตุนะครับ
เหมือนกันนั่นแหละ
สรุปแล้วก็คือพระธาตุเจดีย์เรียกเรียกจะเรียกอย่างใดอย่างหนึ่งก็
ก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่เลยครับ
หมด
<laughs> โอ้นี่ไง พระเจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นในครั้งสงครามพม่าครั้งก่อนนู้นได้มีพระภิกษุซอติยะ เป็นผู้นำชาวบ้านสร้างขึ้นช่วยกันอะไรเนี่ยช่วยกันเผาอิฐมอญ และมีพระยาสิทธิราชเป็นผู้นำทางชาวบ้านช่วยกันนำการก่อสร้างยังไม่ทันแล้วเสร็จเกิดศึกสงครามพม่าเสียก่อนนะครับ จึงทำให้เจดีย์องค์นี้สร้างได้เพียงครึ่งองค์มีแค่ฐานเท่านั้น วัตถุมงคลและสีของต่างๆที่นำมาใส่ไว้ในพระเจดีย์จึงถูกนำไปไว้ในถ้ำข้างล่าง เขาลูกนี้ และปรากฏให้เห็นลำแสงออกจากภูเขาลูกนี้บ่อยครั้งบางครั้งก็ได้ยินเสียงฆ้องกลองดนตรีโบราณบรรเลงอยู่บ่อยๆชาวบ้านจึงเรียกภูเขาลูกนี้ว่าดอยธาตุเทพรักษาจนถึงปัจจุบันนะครับผม ก็ ถ้าอยากอ่านเองก็เอาไปหยุดภาพอ่านได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่แปลกใจก็คือ ถูกนำไปไว้ในถ้ำข้างล่างลูกนี้ มีถ้ำเหรอเนาะ
ไม่รู้
นี่มันมีทางเดินอยู่ มันมีทางเดินอยู่ตรงนี้มันมีถ้ำเหรอ อืมไม่น่าจะมีเนาะ
ใช่ละ ไม่เสี่ยง ไม่เลย
อืม ไม่น่าจะมีเนาะ เป็นที่พักสงฆ์หรือเปล่า อืม ก็บ่เห็นมีอะไรอะตรงเนี้ย ไม่มีอะไรครับเนี่ย น่าจะไม่มีพระภิกษุพักอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ไปกลับไปที่เดิม เอาละเอาละ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่าน มา ชมความสวยงามของพระธาตุเจดีย์เทิดไท้องค์ราชันนะครับผม ก็ใกล้วันเข้าพรรษานะครับ ก็พามาเที่ยวเกี่ยวกับพระธาตุเกี่ยวกับวัดให้จิตใจเบิกบานชื่นบานแจ่มใสเนาะ สาวน้อยนะจริงไหม
ใช่แล้ว
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เนาะสาวน้อยเนาะ
ค่ะ
อำลาท่านผู้ชมก่อนครับผม
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
พูดดังๆหน่อยท่านผู้ชมไม่ได้ยิน
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม